มาพูดทำนองว่านะทหารพระราชาปลดไม่ได้หรอกนี่รู้สึกจะเป็นตำรวจใช่ไหมแก่ๆคนเดิมนี่ไม่รู้เรื่องเลยเหรอแล้วก็ขยันพูด คือปากน้อยกว่าสมองแล้วพูดอะไรมันกระทบความมั่นคงของชาติเนี่ย ถ้าไม่มั่นใจมึงอย่าพูดถ้ามึงโง่ไปเรียน ไม่ใช่คาบมาคิดเอาแล้วก็พ่นไปทั่วโพสต์เฟซบุ๊กไปทั่วแล้วก็คาบไปพูดกันต่อ
คลิปคุณโด่งอรรถชัยที่ด่าผมใช่ไหมผมดูแล้วครับนะฮะผมไม่ได้ไปให้ค่าเขาหรอกครับแต่ว่าเวลาเราอยู่ของเราเฉยๆเราก็เดินตามทางของเราแล้วมาเสือกอย่างนี้ก็ต้องจัดการนะครับต้องเอาตีนลูบปากหน่อยนะครับต้องเอาตีนลูบปากหน่อยนะครับหมิ่นประมาทเพราะใช้คำหลุดคำพูดมาว่าโง่นะครับโง่ผมไปดูคำพิพากษาศาลฎีกามาแล้วนะครับว่าเป็นการหมิ่นประมาทนะครับผมก็เลยเซฟคลิปนั้นเข้าไว้แล้วนะครับท่านเชื่อผมไม่ได้หนีครับ ผมจะจัดการก่อนเลยครับนะครับเพราะผมรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนเคลื่อนไหวอย่างไรอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรนะครับผมนักสืบนะครับผมนักสืบนะครับแล้วก็ไม่ใช่เพื่อเล่นคุณคนอื่นเขาแรงกว่า มึงอีกนะเขายังไม่กล้ามาด่ากูเลยนะผมไม่ใช่เป็นคนด่าทางโซเชียลอย่างดีนะครับเป็นคนถึงตัวนะเป็นคนถึงตัวนะมึงจำได้เฉพาะรูปร่างหน้าตากูและน้ำเสียงกูแต่มึงจำลูกน้องกูไม่ได้นะ ผมก็ออกมาพูดในฐานะผมเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งอย่างนี้ มันก็มีไอ้อดีตดารามาว่าผม <laughs> นะครับว่าผมนี่โง่ไม่รู้ข้อมูล ผมมั่นใจ นะครับมั่นใจว่า รู้ข้อมูลมากกว่าคุณนะ การศึกษาก็ ไม่ได้ด้อยไปกว่าคุณคุณจบปริญญาตรีผมจบปริญญาโทมหิดล การทำงานผมก็ได้เป็นผู้บัญชาการนะครับยศพลตำรวจโทนะครับเหลืออีกชั้นยศเดียวก็พลตำรวจเอกแล้วนะครับ เป็นผู้บัญชาการสันติบาลผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดนะครับประสบการณ์ทำงาน42ปีที่ผ่านมา ผมเข้าใจ มึงนะ ไม่ใช่คุณละ กูเข้าใจมึงนะ เพราะตอนมึงโดนหมายจับ2 ครั้งมึงก็หนีไปซุกเขมรไง นะครับหนีไปซุกเขมรนะครับเพิ่งจะกลับมาได้ปีเดียวนะครับ เริ่มมาปากดี เริ่มมาปากดีอีกนะครับ ผมไม่พูดชื่อคุณนะ แต่จะมาร์คหัวมึงเข้าไว้นะครับไม่พูดชื่อมึงนะประเทศไทยจะเกิดอะไรขึ้นอีกก็ไม่รู้นะ ถ้ามีเหตุการณ์บ้านเมืองอีกเนี่ยผมจะไปรับอาสาตามล่าคุณด้วยตัวผมเองนะเที่ยวนี้มึงไม่ได้หนีแน่นะครับ เวลามันมีเหตุการณ์บ้านเมืองเนี่ยเขาจำเป็นต้องมาร์กจุดใหญ่ๆ ออกหมายเรียกคนนั้นคนนี้ให้แต่ของมึงนี่ไม่ต้อง กูจะเอากำลังไปบล็อกมึงชาร์จจับมึง เข้าไว้ก่อนเลย นะครับเที่ยวนี้มึงไม่ได้หนีแล้วกันนะ แล้วผมจัดการเป้าหมายนี่ไม่เคยเหลือ ไม่เคยเหลือสักครั้งนะไม่เคยเหลือสักครั้งนะครับ มีอดีตดารามาบอกผมนี่โง่ ไม่รู้เรื่องเลยมันไม่ได้บุกประเทศไทยมันล้ำเขตตกลง มันเป็นพื้นที่ ทับซ้อน นะครับเราก็ว่าเขตเราไปถึงตรงโน้นเขมรก็ว่าเขตเขมรมันอยู่ตรงนี้นะครับไอ้เฮียโด่งแม่นบอก มึงลุกขุดคูเลตเข้ามาลุกเข้ามา200 เมตรจากแนวที่ตกลงกันเข้าไว้ไอ้ห่ามันมาบอกว่าผมโง่อีกนะครับ ผม มานอนคิดอยู่เมื่อคืนนี้นะครับว่าอาทิตย์หน้าไปแจ้งความว่ามันหมิ่นประมาทผมนะครับหมิ่นประมาทเพราะใช้คำหลุดคำพูดมาว่าโง่นะครับโง่ผมไปดูคำพิพากษาศาลฎีกามาแล้วนะครับว่าเป็นการหมิ่นประมาทนะครับ ผมก็เลยเซฟคลิปนั้นเข้าไว้แล้วนะครับ กำลังคิดว่า อาทิตย์นี้ไม่ได้ไปอาทิตย์นี้ต้องไปบรรยายต้องไปสอนบรรยายปปส.นะครับไปบรรยายปปส.แล้วก็ไปบรรยาย ที่ผู้บริหารระดับสูงของกทม.นะครับของกทม.นะฮะ เลยยังไม่ได้ไปการถ้าไปการแล้วเดี๋ยวคิดอีกทีว่าจะไปแจ้งความเอาหมายจับไว้ก่อนนะครับแจ้งความมีหมายจับไว้ก่อนถ้ามีหมายจับปุ๊บเนี่ยผมได้เปรียบครับ ผมไปในฐานะผมเป็นผู้เสียหายนะครับเป็นผู้เสียหายเป็นผู้เสียหายแล้วเขามีหมายจับ อาญาหมายจับคดีอาญานะครับส่วนวิธีจะเข้าไปจับกุมแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนั่นอีกเรื่องหนึ่ง นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็เลยคิดนะครับที่จริงกะว่าจะไม่นั่นนะครับจะมาร์ก จำไว้ในกะโหลกนะครับคุณลองไปนะครับคนที่ แบบนี้นะ แบบนี้ ที่ด่าผมตอนกระแสการเดินขบวนแรงๆเนี่ยนะครับ ผมตามหมดทุกคนเลยครับ4 คน อีก2 คนตุย หนีไปลาวนะครับหนีไปลาวแล้วก็ตุยนะครับตุย อีก2 คนเข้าคุกครับ อีก2 คนเข้าคุกนะครับ เข้าคุก นะครับเข้าคุกนะครับ เป็นอดีตนักการเมืองเป็นอดีตสสอีกคนมีตำแหน่งใหญ่โตนะครับ ผมตามฟาดจนเข้าคุกครับติดคุกครับ นะฮะติดคุกครับ ผมไม่ได้ไปให้ค่าเขาหรอกครับ นะฮะแต่ว่า เวลาเราอยู่ของเราเฉยๆเราก็ เดินตามทางของเราแล้วมาเสือก นะครับมาเสือกอย่างนี้ก็ต้องจัดการนะครับต้องเอาตีนลูบปากหน่อยนะครับต้องเอาตีนลูบปากหน่อยนะครับ อาทิตย์หน้าฮะอาทิตย์หน้าไม่ใช่อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าไปเนี่ยนะฮะ ให้ไปรวมกันผมเข้าใจเขาครับเพราะว่าเขา ต้องหนีไปอยู่เขมรไงนะครับต้องไปพึ่งเขมรไงนะครับ นั่นแหละเขาจะได้ไปรู้จักกับมรกตครับไปรู้จักกับ ในมรกตนะครับ ถ้ามีเหตุการณ์บ้านเมืองนะครับ ถ้าเขาโดนหมายเรียกอีกอะไรอีกเนี่ยไม่ต้องฮะ ไม่ได้หนีครับท่านเชื่อผมไม่ได้หนีครับผมจะจัดการก่อนเลยครับ นะครับเพราะผมรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนเคลื่อนไหวอย่างไรอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรนะครับ ผมนักสืบผมนักสืบนะครับผมนักสืบนะครับและก็ไม่ใช่เพื่อเล่นคุณ ที่คุณจะมามันปาก ด่าเอานะครับไม่ใช่ผมไม่ใช่เพื่อเล่นคุณนะครับคุณก็ลองไปถามเพื่อนคุณก็ได้ คุณสนิทหลายคนนี่ นะครับลองไปถามดูนะครับว่าผมเป็นอย่างไรนะครับมาเนี่ยนะฮะไม่อยากจะเอ่ยชื่อให้เขาเดือดร้อนนะพรรคพวกมึงที่หนีไปอยู่กับมึงนั่นแหละนะว่ากูอย่างไงนะ นะครับทะลึ่ง นะครับทะลึ่งนะครับทะลึ่ง คนอื่นเขาแรงกว่า มึงอีกนะเขายังไม่กล้ามาด่ากูเลยนะ เขายังไม่กล้ามาด่ากูเลยนะ ขนาดเขาอยู่ต่างประเทศนะครับเขายังไม่กล้าด่ากูเลยนะ ไอ้เองนี่แม่นไม่รู้เรื่องทะลึ่งนะครับ ที่จริงไม่อยากจะเป็นคนที่ฟ้องนะครับเอาความลำบากไปให้น้องๆเขานะครับ เอ่ยชื่อเดี๋ยวเขาจะเสียชื่อนะครับตอนนี้เขาก็ดีกับผมเจอหน้าก็ยกมือไหว้แล้วนะครับหลังจากออกคุกมานะฮะ แต่เองไม่รู้จักนะจะได้รู้จักนะครับ ผมไม่ใช่เป็นคนด่าทางโซเชียลอย่างดีนะครับเป็นคนถึงตัวนะเป็นคนถึงตัวนะ ครับ มึงก็จะจำได้เฉพาะกูแต่มึงจำลูกน้องกูไม่ได้หรอก นะ มึงจำได้เฉพาะรูปร่างหน้าตากูและน้ำเสียงกูแต่มึงจำลูกน้องกูไม่ได้นะ มึงก็อยู่ด้วยความหวาดระแวงไปนะ ของผมจะดำเนินการอยู่ในกรอบของกฎหมายทำตัวเป็นผู้ดีนะครับ <laughs> ทำตัวเป็นผู้ดี คลิปคุณโด่งอรรถชัยที่ด่าผมใช่ไหมผมดูแล้วครับนะฮะดูแล้วนะครับดูแล้ว นะครับดูแล้วก็ไม่ได้ไปใส่ใจและให้คุณค่านะครับแต่พิจารณาแล้วเนี่ยเป็นการหมิ่นประมาทผมนะครับ ด้วยการโฆษณานำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวดูว่าพิจารณาอีกทีนะครับว่าอาทิตย์หน้าผมจะไปแจ้งความดำเนินคดีไหมนะครับ ก็น่าจะแจ้งความดำเนินคดีเอาหมายจับเขาไว้ก่อนนะครับ เอาหมายจับเขาไว้ก่อนนะครับเอาหมายจับเขาไว้ก่อนนะครับ ส่วนศาลจะพิพากษาตัดสินยังไงก็นะครับก็ต้องไล่ประวัติเขานะครับบรรยายฟ้องให้ดีๆนะครับอย่าไปคิดว่าคดีหมิ่นประมาท หมิ่นประมาทเนี่ยถ้าหมิ่นประมาทคือไปพูดว่าคนนั้นคนนี้นะครับ ไม่ได้นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นี่ไม่เป็นไร ศาลท่านจะปรับ รอลงอาญานะครับแต่นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ย มีลงโทษจำคุกนะครับ มีลงโทษจำคุกนะครับของผมนี่ไปดำเนินคดีนายอนุชิตนี่ผมไปแถลงศาลให้ไงว่าผมไม่ติดใจเอาความอโหสิให้แล้วเขาไปบวชแล้วนะครับศาลลงโทษจำคุก6 เดือนรอลงอาญา2 ปีปรับ 20,000 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยว่าครับอาทิตย์หน้าค่อยว่ากันนะครับ คือผมไม่สนใจไอ้คนด่าผมนี่มันจะอยู่ประเทศไทยหรือเปล่านะครับ ให้มีหมายจับเข้าไว้ก่อนนะ มีหมายจับแล้วเป็นต่อถือว่าเราเป็นฝ่ายกฎหมายเราเป็นฝ่ายที่ถูกต้องตามกฎหมายเจอกัน แม่นยิงกันเราก็เป็นฝ่ายถูกต้องเพราะมีหมายจับกูต้องการจะจับมึง นะ เราเป็นฝ่ายที่ถูกกฎหมายไว้ก่อนเราได้เปรียบลูกนะครับ